สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Chrono Legacy นั่นเองครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG เนอะตัวเกมเนี่ยจะให้เราจัดทีมไปต่อสู้ตามด่านนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเปิดทางการบน store ไทยเรียบร้อยนะครับ ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเช่นเคยนะครับ เกมนี้เนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ถือว่าภาพค่อนข้างสวยทีเดียวนะนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบ Idle นะครับที่เขากำลังเก็บเลเวลอะไรกันอยู่นะครับในส่วนของระบบ Idle เนี่ยนะครับก็เราสามารถกดเนี่ยตรงกล่องตรงนี้ได้นะเพื่อที่จะรับของรางวัลเนี่ยฮะที่ตัวละครมันกำลังทำการแบบเก็บหาของอะไรไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือการจัดทีมเข้าไปต่อสู้ผ่านด่านนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมี quest เนาะเนี่ยอย่างนี้ครับเขาบอกว่าให้เรา clear stage นะครับด่านจนถึง สองขีดแปด เลยนะครับแล้วเราจะได้ของรางวัลมานะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกชัดเจนนะครับก็เราก็ไปเลยฮะไปกดตรง challenge ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะเขาก็จะให้เรามาทำการจัดทีมนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยเราสามารถจัดทีมลงได้เลยครับว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแผนการแล้วแต่ของแต่ละคนนะนะครับเพราะว่าอย่างเช่นเวลาเราจัดเนี่ยเนี่ยฮะมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าตัวละครเนี่ยจะพุ่งไปโจมตีตัวไหนก่อนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการโดนโจมตีเนี่ยตัวไหนจะโดนโจมตีเป็นตัวแรกนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยนะก็ถือว่าเป็นตัวแท้งเลยนะครับผมก็จะโดนโจมตีตัวแรกเลยนะครับแล้วมันจะตายเร็วมากนะครับผมส่วนตัวอื่นนะครับก็จะเป็นตัวที่เนี่ยคอยโจมตีนะครับเสริมเข้าไปนะครับผมประมาณนี้นะก็จัดทีมดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีในส่วนของการแพ้ทางกันนะครับเนี่ยก็จะมีระบบธาตุตรงนี้นะครับบอกไว้อยู่ว่าตัวไหนธาตุอะไรยังไงบ้างนะครับก็ลองมาศึกษาดูแล้วกันอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวกด Battle เลยนะครับผมอ่ะนี่ครับในส่วนการต่อสู้นะครับมันก็จะต่อสู้ตรงนี้ครับมีต่อสู้ auto นะครับใช้ skill ต่างๆนะครับผมรวมถึงตรงนี้ฮะการเล่นความเร็วนะครับมีคูณหนึ่งคูณสองนะตอนนี้นะอนาคตไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเล่นผ่านไปอีกอาจจะมีคูณสามคูณสี่ก็ได้นะครับผมอ่ามุมกล้องสามารถหมุนได้นะครับนี่เห็นไหมฮะหมุนแบบนี้ได้นะครับประมาณนี้เออเนี่ยภาพสวยเลยนะครับเสียดายเป็นแนวตั้งนะแต่คือเกมแนวตั้งเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเล่นง่ายกว่าเกมที่เป็นแนวนอนนะครับผมช่วงนี้เนี่ยระบบ Idle จะออกมาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับก็แล้วแต่นะว่าชอบเกมไหนก็โหลดเกมนั้นไปนะครับตามที่ผมแนะนำมาเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวผมอ่าให้มันผ่าน stage สองขีดแปดแล้วละกันนะครับก็กดเข้าไปต่อสู้อีกรอบหนึ่งนะฮะมาจัดไปนี่โอเคเลยนี่ครับปึ๊บมาอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเนื้อเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็กดข้ามๆไปได้เฮ้ยตัวละครมันหายไปไหนตัวหนึ่งวะเออโอเคจัดไปครับผมนี่ลุยเลยเพื่อนนี่ฮะ อันนี้เนี่ยผมจะปิดเสียงดนตรีไว้นะครับ แต่ว่าตัวเกมมันมีเสียงดนตรีด้วยนะ เออ ไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ผมก็เลยปิดไว้ก่อนดีกว่านะครับ โอเคเนี่ย อ่ะ เร่งความเร็วหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ นี่ฮะ มุมกล้องนะครับ หมุนได้ประมาณนี้นะ เนี่ยซ้ายขวานะครับ ขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะ ตรงที่มันเขียนว่า คาเมล่า เนี่ยนะครับ เนี่ย กดเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ อ่า อันนี้จะดูแบบเหมือนเหมือนเกมแนวเชสนิดนึงนะครับ มองมุมด้านบนนะนะ เออ โอเค เรียบร้อยผ่านแล้วก็จะได้ของรางวัลมาตามนี้นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ในส่วนของระบบ อ่า การต่อสู้นะครับ เฮ้ย อันนี้ได้อะไรอ่ะ อ๋อ มีการปลดล็อกนะครับ คือเกมเนี้ยเขาจะมีแบบว่า เอ่อ ให้เราไปสร้างในส่วนของฐานนี้ด้วยนะ นะครับ โอเค ผ่านมาแล้วนี่ครับ สามขีดหนึ่ง อ่า เนี่ยผ่านด่านไปเรื่อยครับ กดข้ามไป เฮ้ย อันนี้ เอ่อ โอเค ยังนะครับ กดรับไม่ได้ อันนี้ อันนี้กดรับได้ละ ตรงนี้นะครับ กดรับไปเลย ปึ๊บ โอเค เคลมครับผมนี่ Summon Order สิบ อันนะครับ ก็จะมีระบบในส่วนของการ เอ่อ Summon หาตัวละครเนาะนะครับ หรือว่ากาชานั่นแหละนะครับผม ยังไงเนี่ยเกมนี้นะครับจะมีโค้ดด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งจะเป็นโค้ดเอาไว้เติมเกมนี้เลยนะครับ ผมเขามีแจกด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าได้โค้ดมาแล้วนะครับ จะเติมเกมยังไงนะครับ ผมก็กดเข้ามาที่ตรงโปรไฟล์ด้านบนนะครับ บน บนซ้ายนะ อ่ะ กดติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่ตรง setting นะครับ นี่มันจะมีให้เรามาทำการ redeem อยู่นะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหม กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาโค้ดมาใส่นะครับ แล้วก็กดเคลมแค่นั้นแหละนะ ตัว เอ่อ ของรางวัลเนี่ยมันจะอยู่ในซองจดหมายนะครับ เนี่ย อันนี้คือซองจดหมาย อ่ะ ก็กดเข้ามารับตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะ ทีนี้ก็เดี๋ยวกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ นี่ อ่า อันนี้จะเป็นเหมือนแบบตัวเมืองอะนะ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีให้เรามาสร้างนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะครับ นะ ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่ได้ก็ต้องรอให้มันแบบว่าปลดล็อกก่อนนะครับ แต่คืออันนี้ฮะ มี summon ด้วยเห็นไหมนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดจะกดสร้าง ถ้าเราสร้างได้แล้วนะ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีให้เลือกสร้างอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ปลดล็อกตามด่านที่เราผ่านไปนะครับ ประมาณนี้ โอเค กดเข้ามาที่ตรง summon แล้วกัน จัดไปนะครับ summon นี่มาแล้ว ผมสามารถ summon ได้กี่ครั้งวะเนี่ย อ่า ยี่สิบ นะครับ โอเค จัดไป งั้นเอาให้หมดเลยว่าผมจะได้ตัวละครอะไรมาบ้างนะฮะ จัดไปเลยครับ ปึ๊บ สามารถกด skip ข้ามได้นะครับ ถ้าเกิดว่าขี้เกียจดูนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะดูนะครับ เฮ้ย มีสีทองมาด้วยว่ะ อุ้ย มาแล้วหนึ่งตัว โอเค ตัวแรกครับผม โอ้โห ห้าดาว สุดจัด อ่า แล้วนอกนั้นก็จะเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงนี่กี่ดาวเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ สามดาว โอเค อุ้ย ได้ห้าดาวมาโคตรสุดยอดเลยว่ะ คุ้มค่า โอเค นอกนั้นก็จะเป็นตัวละครแบบซ้ำๆมานะครับ อ่ะ โอเค นี่ อุ้ย ห้าดาว สุดจัด อ่ะ นอกนั้นก็จะมีสองดาวด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อีกรอบนึงครับ มา จัดไป ขอห้าดาวอีกตัวหนึ่งมา เฮ้ย รอบนี้ไม่มีแล้วว่ะ โอ้ มีแต่สีม่วง <laughs> โอ้ ตัวซ้ำ
Your queen has returned.
โอ้โห โอเค มีม่วงมาสองตัวนะฮะ นอกนั้นก็เป็นธรรมดาหมดเลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ นี่ เฮ้ย เปิดกล่องได้ด้วยนะ เปิดหน่อยดิ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เออ ทีนี้ก็ตัวละครที่เราได้มานะครับ กดเข้ามาดูตรงฮีโร่ตรงนี้นะ นี่ครับผม อ่า ตัวที่เราได้มาใหม่นะครับ ห้าดาวเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ กดอัพที่นี่เลยดีกว่านะครับ อัพเลเวลเนาะ กดติ๊กเข้าไป นี่ฮะ อ่า แล้วก็นี่ครับ มันจะมีให้เราขึ้นมาตรงอัปเกรดตรงนี้ก็กดอัพได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ กดอัพไปเลยเลยฮะ อืม จะอัพให้มันเลเวลเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ เออ แต่ต้องมีของตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดอยากจะอัพอะนะครับ อืม โอเค หมดแล้วนะครับ ตันนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ใส่ของได้นะครับ นี่กดเข้ามาแล้วก็มาเลือกของให้ใส่ นี่ครับ ใส่เข้าไป ป๊าบ อ่า เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ กดเข้ามาดูนี่ฮะ มันจะมีให้เรามากดดูตรงคอมเมนต์นะครับ มารับของรางวัลได้ด้วยนะ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดอย่างนี้ได้ด้วยนะ กดถูกใจอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออะไรวะ ไม่ได้กดเข้ามาดู อ่า มันคือระบบอะไรไม่แน่ใจ อ๋อ เข้ามาทดลองใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เอาตัวละครมาทดลองเฉยๆ อู้ skill โอเคเลยนะ เออ เข้าท่า เข้าท่านะครับผม ประมาณนี้ โอเค อ่ะ กดออกไปนะครับ อ่า อันนี้ดิ เออ นะครับผม อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ นี่คือในส่วนของการ เอ่อ อัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วก็เอาตัวละครที่เราคิดว่าโอเคที่สุดอะนะครับ
Your queen
ในแต่ละสายนะครับ ลงไปนะ เดี๋ยวผมดูตัวละครตัวอื่นก่อนนะครับ เอ่อ เอามาแทนตัวสองดาวเนี่ย ตัวเนี้ยนะฮะ ก็ คือมันมีหลายธาตุนะนะครับ อืม นี่นี่ ผมว่าน่าจะเอาตัวนี้ลงดีกว่า เอ้ย หลุดตูดตัวนี้ อืม ตัวนี้ดีกว่านะครับ
Your queen has returned.
เอามา แล้วก็อัพเลยครับ นี่ ปึ๊บ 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 จัดไป อัพให้มันสัก เอ่อ เป็นสักเลเวลสิบห้านะ เพราะว่ามันเต็มขีดสุดคือ สิบห้า นะครับ เออ มันน่าจะต้องมีการปลด limit อะไรเพิ่มเติมนะครับ ต้องรอให้มาปลดล็อกก่อน เดี๋ยวตัวเกมมันจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ไหนลองไปสู้อีกสักรอบสิ นี่ จัดตัวละครลงไปครับ เอามาแทนตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้ ตัวนี้เอาออกไปนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ลงไปแทน ปึ้ง โอเค เอามายืนตรงนี้ดีกว่า อ่ะ เอาลงได้อีกป่ะ เอ้ย ลงได้อีกนี่หว่า อ๋อ ถ้างั้นก็ อ่า ลงได้แค่นี้นะครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงได้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็จัดไป ปึ๊บ นี่ โอเคนะครับ ก็กดคูณสองด้วยนะ มันจะได้เร็วๆหน่อยนะครับ อืม มุมกล้องแบบนี้ดีกว่านะฮะ ปึ๊บ ตูม เรียบร้อย สบายสบายนะครับ อ่า ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตัวเกมนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูนั่นเองนะ นี่เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ โอเค กดออกไปเลยแล้วกันนะครับผม อืม แล้วก็มีอะไรอีกนะนะครับ อันนี้ อ่า ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับ ก็เข้ามาตรวจสอบได้ว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะครับผม อืม เนาะ แล้วก็ระบบอื่นๆนะครับ อันนี้มีขายของด้วยนี่ฮะ เติมเงิน นะครับจะได้ตัวละครตัวนี้มาครับ
La tête portant la couronne
นี่ห้าดาวเป็นไง
n'est jamais quelqu'un qui seul.
อยากได้หรือเปล่า ถ้าอยากได้ก็เติมเงินนะ มันจะมีเรทราคาบอกอยู่ชัดเจนนะครับ เออ แล้วก็อันนี้กดเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อพวกระบบใหม่ๆนะครับ ที่มันปลดล็อกเข้ามานะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกัน นี่อันนี้ฮะ เออกดรับได้ปะปึ๊บ โอเคนะครับ กดโกเข้าไปดูซิ มันคืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เออ นะครับ ระบบพวกนี้นะ ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันเองแล้วกันนะครับ นี้ก็จะเป็นเอ่อกดรับของรางวัลนะครับผม นี่ ปึ้ง ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้นะครับ ก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ก่อนหน้านี้มันเปิดทดสอบมาสองสามรอบเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้ ได้รับเพชรมาอีก จริงๆเนี่ยเอาเพชรตรงนี้นะครับ ไปเปิดเอ่อแบบหาแบบพวกกาชาได้นะ หาตัวละครเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับผม อืม ลองกดเข้ามาดูซิ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าผมจะเปิดกาชาอีกได้ป่ะนะครับ อีกสักรอบนึงอ่ะ นี่นี่อุ้ยสามพันเหรอพอป่ะวะ ไม่พอนะครับผม อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมว่าจะเปิดมาให้ดูสักหน่อยนะครับอุ้ยมีอัปเกรดได้ป่ะ นี่ อ่าอ๋อ เอาตัวละครที่ซ้ำนะครับ มาอัพได้ด้วยนะเนี่ย อย่างเช่นตรงนี้ครับสามตัวเห็นไหมเนี่ย ผมก็จะเอามาอัพเป็นเอ่อระดับเพิ่มเติมขึ้นนะครับ จากสามดาวเป็นสี่ดาวแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ก็จัดไปเลยอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดเอ่อเรามีเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็กดโปรโมทออได้เลยนะนะครับ กดทีเดียวนะครับ มันก็จะทำการโปรโมททีเดียวให้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคไป นี่ฮะ โปรโมทเรียบร้อยฮะ เป็นสี่ดาวแล้วนะครับผม อ่า ตัวละครที่ได้ซ้ำๆมานะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ เอาไว้มาอัพตัวละครตรงนี้นะ เออ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบกิลเนาะนะครับผมนี่ อ่า มีในส่วนของ เออ ผมลืมแนะนำไป ตรงนี้มันก็จะมีให้เรามาทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม ส่งเหมือนแบบ เอ่อ ส่งตัวละครนะครับ ลงไป เอ่อ ทำงานน่ะนะครับ ประมาณนั้น เนี่ย ถ้าเกิดมีนะ เอาไปลงทำงานได้อีกป่ะ ตรงนี้ได้ไหม ตัวอื่น ไม่น่าได้นะครับผม เนี่ย อันนี้คือผมส่งอยู่นะครับ อืม เนี่ย กดเข้าไปหาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฟึบเนี่ยอันนี้ได้โอเคจัดไป แล้วมันก็จะมีระยะเวลาบอกนะครับเออพอเราได้มาแล้วเนี่ยนะครับผมของที่เราได้มานะครับ เราสามารถที่จะเอามาทำการส่งเป็นออเดอร์ได้นะครับ มันจะมีออเดอร์แบบเอ่อเนี่ยฮะตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะได้รับของรางวัลไปนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือในส่วนของตัวกิลนะครับ แล้วก็มากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะฮะเห็นไหมกด claim all ไปเลย นี่ ปึ๊บเค claim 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 นะครับ การอยู่ในกิลก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละนะครับผมอืมอ่ะโอเค เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่ละกันนะครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับอืมเป็นเกมที่ก็เรียกว่าเล่นง่ายๆ น่าสนใจภาพสวยทีเดียวนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนจ้า